สวัสดีครับ พบกับเขตอีกแล้วใน Minecraft ศูนย์จุดสิบสองจุดสอง นะครับ ก็ได้ทำกำแพงเสร็จแล้วนะครับ โอเค ตึงตึงอ้าว หินเราก็มีนี่หว่าอู้เอา นี่ไปค้าเป็นดาบ เฮ้ย เอ้ยสติ๊ก สตริก เฮ้ย ปิด อีไม่ต้องปิดก็ได้ ตึง ตึง พวกมันหายไปไหนเนี่ย ได้ยินเสียง ผู้ช่างเถอะ ฆ่าสัตว์ดีกว่า ฆ่า ฆ่าจอแจ้ฮึดจะเอาซับเวย์มาทำไมฆ่าวัว หมูก็ได้อะไม่ได้เนื้ออีกเวลห้าแล้วครับ ผมโอ้โห บ้านมีแต่ต้นไม้ ใครทำอีกนะ โอ้ย อ๋อ โอ้ย อ้าว ทำไมเราใส่ skin The Forest อ่ะ เราช่างเถอะ มันจะเล่นไอ้ The Forest ด้วยเฟ้ย เอาอาชาวนา โอเค ไหนดูสิ โลก เอ้ย อ่า ศูนย์จุดสามสาม เมกนะครับ มันเริ่มแหลกแล้ว ตึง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 อืม Little Hole อยู่ไหน อ๋อ มันละลายไปแล้ว อ๋อ อยู่บนบ้าน เอื้อ นี่ไง เอ้า ยุ่งอะไรกับต้นไม้ ตึ้งตึ้ง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เอาดอกไม้มาทำไมอ่ะ ตึ้งตึ้ง โอ้โห โตอย่างเร็ว ดอกไม้ตรงไหนหาย อุ้ย ตรงนี้หาย เก็บฟักทอง เวอร์ชันนี้ยังใส่หัวฟักทองไม่ได้นะครับ เฮ้ย มันโต <laughs> โตโคตรเร็วอ่ะ อืม ฟักทองครับกับทอชก็ได้ฮาโลวีน โอเค ไม้ ตึงตึง โอ้ อ่ะ เมื่อ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาทำไมผมถึงไม่เปิดไมค์อ่ะ อ๋อ พอดีไม่อยากพูดนะครับ เจ็บคอ นะครับ ก็เริ่มหายแล้วแหละ โอเค ตึงตึง ตึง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  เราได้ท็อตแล้วเราก็เอามา craft สี่ crafting fucking Friday อาจจะได้ craft เฮเดอยู่นะครับ อ่า เราได้มา เอาสองอัน โอเค ฮาโลวีน ผมอาจจะแต่งนะ ตอนวันฮาโลวีนผมน่าจะอาจจะแต่งหน้านะครับ <laughs> เอาไว้ตรงไหนแน่ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่หรือยี่สิบสาม เออ ยี่สิบสี่ โอเค ถึงฮาโลวีนแล้วนะครับ ผมก็จะมาวาดรูป วาดรูปในกระดานไว้บอร์ดนะครับ ให้ดู ก็อาจจะไม่ได้วาดในกระดาษนะครับ ตึ้งตึ้ง ตึ้ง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  อ่า ฮาโลวีน เออ ผมเผลอลง texture pack ไอพิกเซลมอน เอ็น พี ซี มีหนวดช่วย เอ่อ ข้าวมันก็เป็น เออ ฟักทองเป็นอะไรนะที่มันเป็นตัวม่วงๆอ่ะ มันชื่ออะไรสักอย่างเลย ตึ้งตึ้ง ตึ้ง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  เราจะเอาดอกไม้สีฟ้าออกครับ ตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึง โอเค แล้วได้มาสองอันพอดี เอาดอกกุหลาบมาวาง อันน่ายังแจม ฮาโลวีน โอ้ เราต้อง เออ ผมเอา skin อันนี้มาเว้ย ไอ scorpion ไม่ใช่ scorpion ที่แต่งนะ อันที่แต่งนั้นมัน fail ครับ แต่ผมเอาอันใหม่มาให้ แบบภาคภาคเก้าอะ scorpion ภาคเก้า นะครับ โอเคครับ ผมขอตัด part เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ